ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวแอดออน มันน่าจะอันนี้หน่อยนะคนดูอันนี้อายุต่ำกว่า18ปีขึ้นไปนะครับผมคนดู ก็แบบ มันเป็นแอดออนแบบสำหรับเด็กโตนะฮะคนดูก็อย่าลืมจะไปก็อย่าแบบ แอดออนแบบอะไรไม่รู้อะคนดูแอดออนแบบ18บวกนะคนดูอันนี้อายุต่ำกว่า18ปีทุกคนได้รับคำแนะนำนะครับผม ก็แบบผมมาจากในอันนี้ช่อง YouTube ไง ก็แบบระบายเอาง่ายๆระบายนะคนดูที่แบบ ไม่มีแฟนหรือว่ามีแฟนอะไรอย่างนี้ก็ระบายได้นะครับผมคนดู อาจจะ18บวกนิดนึงนะครับอาจจะติดเหลืองไม่รู้ว่าช่องนี้จะติดเหลืองไหมครับคนดู ก็มาดูกันนะว่าเป็นแอดออนนารูโตะนะดูเดี๋ยวผมจะเสกให้ดูนะ แอดออนอันนี้นะดูแอดออนนารูโตะสุดสวยนะครับผม แซลมอนนะดู แซลมอนนะครับผม ใช่ดิ อันนี้ผมมาจากใน YouTube เอานะครับผม พิมพ์ตามนี้เลยนะดู นี่ครับพิมพ์ตามนี้เลยนะครับผม นี่ครับผม พิมพ์ตามนี้เลยนะดูนี่ครับพิมพ์ตามนี้เลยนะ ก็อย่าเป็นแบบอันนี้เป็นแบบอันนี้นะดู อันนี้เป็นธรรมดานะผม นี่ครับเป็นธรรมดาก็เป็นแบบนี้เนาะ นี่ครับดูถ้ายินเสียงอะไรรบกวนอะไรขอไปได้ว่าชมด้วยนะ นี่ฮะในหน้าต่างนะครับผม นี่เป็นแค่ NPC นะดู ธรรมดาเลยนะ เป็นประมาณนี้นะครับผม เฮ้ยจะไม่ติดเหลืองชิบหายเลย ผมก็สรรหามาอันนี้เนาะดู ก็เป็นประมาณนี้นะดูเนี่ยฮินาตะ แล้วอะไรว่าตายว่าเนี่ยแบบนี้โอ้โห ได้ยินเสียงอะไรรบกวนอะไรขอไปท่านผู้ชมด้วยนะฮะนี่ฮะเป็นแบบนี้นะ APC นะครับผม เป็นชั่วมือแล้ว เป็นประมาณนี้นะคนดูฮินาตะนะครับผม มันจะช่องมันจะติดเหลืองไหมบ้างดูก็ อันนี้เป็นอันนี้ผมเอามาจากใน YouTube นะครับผมหรือว่าในอันนี้ใน Play Store นะ มาอันที่สองนะดูให้พิมพ์ตามนี้ตามผมเลยนะ เพราะว่าผมต้องเซ็นเซอร์ว่ะดู ต้องตัดคลิปเซ็นเซอร์อะโดยจะส่งไม่งั้นอันนี้แน่นอนคนดู ไม่งั้นอะไรนะ ไม่งั้นติดเหลืองอะ ว้าวุ่นเลยติดเหลืองอะ อันนี้เป็นอันที่สองนะครับผม ไม่ต้องเซ็นเซอร์ด้วยนะประเด็นก็ดู โอ้ยไม่เฮ้ยคุณดูอะไรเนี่ย ขยับไม่ได้ด้วยนะคุณดู โอ้ไม่ต้องเซ็นเซอร์อะคุณดูผมบอกเลยอันนี้คลิปนี้น่าจะมีเซ็นเซอร์นะ อันนี้เป็นฮินาตะนะครับผมฮินาตะ NPC ฮินาตะนะฮะดู โอ้ใครดูก็ดูผมไม่ดูแล้วไม่ นะครับผม อันนี้เป็น เอดออน ฮินาตะนะครับ ดูไม่ได้เลยอ่ะโอ้ยไม่เอ้ยขยับไม่ได้เลยคุณดู ไม่เอ้ยคุณดูปืนไม่ได้เลย ชิบหายแล้วยังจะติดเลยไหมวะเนี่ยต้องเซ็นเซอร์ทุกอย่างอ่ะ ชิบหายละ โอ้โหแม่งคุณดู ไม่เอ้ยแม่ง ขยับไม่ได้ด้วยนะประเด็นคุณดู ก็มีประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวแม่งช่องมันบินไง โอ้โหไม่ยังไม่หยุดอีก What the fuck อันนี้เอาไว้เล่นคนเดียวนะครับผมหรือว่าเล่นกับใครก็ได้แต่ไม่ใช่ อย่าให้คนอื่นรู้กันแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันอันนี้ไง โอ้ยค้าง พอแล้วมั้ง พอแล้วเถอะ นะครับ มันค้างอย่างนี้ก็อันนี้นะครับผมมาดู ทับเคลียร์เลยนะ ทับคิวอันนี้เลย มันสามารถเดินได้แล้วด้วยนะครับมันก็มีอาจจะบั๊กนิดนึงนะ มันไม่มีอาจจะบั๊กมันมีอัดบั๊กเลยแหละคุณดู ถ้าเป็นคำสั่งเอานะคุณดู นี่ก็จัดคุณดู ต้องพิมพ์คำสั่งเอานะผมถ้าใครอยากเล่นนะ เดี๋ยวผมเซียนด้วยในประเด็นนะ โอ้โห แม่งเอ้ย ต้องเซ็นเซอร์ด่วน โอ้ ไม่ต้องเซ็นเซอร์ด่วนครับคนดูจังหวะเนี้ย ไม่งั้นคลิปติดเหลืองแน่นอน ก็มีประมาณนี้นะคนดู มันมีอะไรที่ผมอันนี้ยัง เราเอามาทุกอันนะครับผม ไม่งั้นมันจะอันนี้ไม่ได้ มันจะรีวิวไม่ครบนะครับดู ต้องรีวิวให้ครบอ่ะคนดู อย่าหาทำนะดู ก็มีประมาณนี้นะครับผม โอ้ดู ต้องเซ็นเซอร์ด่วนอ่ะ ก็มีประมาณนี้นะดู โอ้ไม่ ต้องเซ็นเซอร์ด่วนจริงกันดู โอ้ไปละไปละ ก็มีประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับคนดูก็แบบ เดี๋ยวช่วงมันบินไง เดี๋ยวคลิปมันติดเหลืองอ่ะไม่ใช่อะไรหรอกผมก็แบบไม่อยากให้ดูนะ เสียงเพลงก็ดังเกินนะครับผม เดี๋ยวช่องมันบินคุณดูไม่อยากอะไรมาก เดี๋ยวสัก50ก็พอแล้วกัน ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าธรรมดาแบบอันนี้มันแบบอันนี้มากกว่านะ แล้วก็เป็นแบบธรรมดานะ NPC นะครับผมก็เป็นประมาณนี้นะ หน้าตาก็เป็นแบบสวยอยู่คุณดูนี่หน้าตานะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับก็มีแค่ฮินาตะคนเดียวครับผม คลิปจะติดเหลืองไหมวะเนี่ยคนดูไม่เอ้ยจะลงอะไรวะเนี่ยคนดู ขอเอาง่ายๆขอคนละหนึ่งไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็กดติดตามก็กดกระดิ่งนะครับผมเพราะว่าจะมาสอน อันนี้ครับผม รีวิว เอดออน นะครับรีวิว เอดออน เรื่อยๆถ้าคุณดูกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมนะ มันก็ลงทุกวันก็แล้วกันนะครับผม ก็มีประมาณนี้เนาะดูครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็มีแค่ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมคนดู โอเคครับมาจบคลิปกันเลยครับ let's go อีกครั้ง ก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผมได้ยินเสียงอะไรรบกวนอะไรขออภัยท่านผู้ชมด้วยก็แล้วกันนะ ก็มาจบคลิปกันเลยนะครับคนดู เดี๋ยวคลิปมันติดเหลืองไม่ใช่อะไรหรอก เอาบักอะไรวะเนี่ยโอเคครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งผมด้วยนะครับช่วยมากๆกดแชร์ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบายครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปด้วยนะครับหรือว่าสอนให้ทำอะไรหรือว่าให้สอนลง แอดออน อะไรหรือว่าให้รีวิว แอดออน อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับคนดูก็แบบ ผมก็จะพยายามกลับมาลงคลิปและให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมคนดูก็ ฝากไปกดติดตามให้ด้วยกันแล้วกันนะครับก็เป้าหมายต่อไปก็ 4,000 นะครับผมเป้าหมายต่อไป 5,000 6,000 7,000 9,000 10,000 นะครับผม ก็ 100,000 นะครับคนดูช่วยกันกดให้หน่อยก็แล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปด้วยครับผมคนดู ถ้าขอบคุณดูทุกคนมากที่เข้ามากดนะครับผมที่เข้ามากดติดตามให้ผมนะครับก็ขอบคุณอย่างยิ่งมากๆเลยนะครับผมก็ เป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปด้วยครับก็แบบมีลิงก์หน้าโดเนทก็สามารถโดเนทก็ได้นะครับโดเนทสนับสนุนอะไรนะครับผม โดเนทสนับสนุนช่องอะไรประมาณนี้เนาะดูก็ฝากไปกดให้หน่อยก็แล้วกันนะ โดเนทค่าขนมอะไรเงี้ยก็ไปแล้วบ๊ายบาย
มองแต่ไม่ได้ครอง เจ็บช้ำผมได้แค่ยอมแต่ต่อจากนี้จะไม่ไปไหนจนกว่าสุดท้ายผมจะได้ลองคนเหนือก็สวยคนใต้ก็ดี เที่ยวเหนือก็ไปไม่ฟรีก็อายบ่ได้จะอู้จะอีแต่หนูนั้นดีต่อใจ